นี่ก็ใหญ่แต่ว่า ย้อนยุค
โอ้คุณตาตีข้าวข้าวน้ำท่วมนะครับวันนี้ เอามาจากนู่นจากป่า ทุ่งนาที่มีน้ำท่วม เอาขึ้นมาแล้วตากไว้แล้วก็มาเนี่ย มาตีข้าว
รถเขา รถเกี่ยวไม่ได้เลยรถเข้าไปไม่ได้น้ำท่วมถนน
เกี่ยวไม่ได้โอ้ย น้ำท่วม กว่าจะเกี่ยวข้าวเนี่ยบางทีก็ต้องได้มุด
มุดเกี่ยว
ใต้น้ำไปเกี่ยวนะ ท่วมหัวเลยนะครับ ใส่กะละมังด้วย
ใส่กะละมัง
<laughs> ครับ ลอยน้ำ มาขึ้นฝั่งแล้วเอาข้าวขึ้น ไปไว้บนฝั่งอีกแล้วก็ลอยไปอีกไปเกี่ยวมาอีก แล้วก็มาตากไว้ตากไว้แล้วก็คุณตาก็มา นี่แหละครับ ที่เห็นเลยครับ
ฟาดข้าวตีข้าว
ตีข้าวฟาดข้าว
สมัยโบราณเขาฟาดข้าว ฟาดข้าว ไปให้ สมัยโบราณเขาก็ทำอย่างนี้แหละแต่นี่รถเข้าไปไม่ได้ต้องเอามาฟาดเอามาตี
ฟาดไป
รถเกี่ยวไปไม่ได้
นั่น ครับ นั่นแหละ
บางคนเขาว่าฟาดทำไมโรงสีไม่ทำ ไม่ได้เพราะว่ากินข้าวน้ำท่วม รถไปเกี่ยวไม่ได้ อากาศก็ร้อนด้วยโอ้ย นี่ก็เป็นเฟืองแล้ว
กว่าจะตีข้าวออกมาแต่ละฟ่อนแต่ละฟ่อนนะครับโอ้ คุณตาเหงื่อออก <laughs> เยอะเลย
<laughs> ออกเยอะเลยเหนื่อยแล้ว
ครับ
คุณแม่เอ้ยคุณแม่ เมตตาด้วยเด้อช่องพังแป็ปซี่ ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ น้องแป๊บซี่น้องอ้อมได้อยู่บ้านก็เพราะคุณแม่แหละครับ แม่สนับสนุนคุณแม่ ช่วยเหลือ ทำสิ่งใดก็ได้ สมใจปรารถนา บุญเลี้ยงช้างก็ได้ลูกได้ โชคลาภคนใหญ่ๆโตๆแล้วเนาะ
เอาดูนะครับคุณตาฟาดอีกแล้วครับผม ดู
ใหญ่เตอร์
ครับนั่น
โอ้
กว่าเม็ดข้าวจะออกแต่ละครั้งนะครับผมต้องใช้แรงนะครับ
นี่แหละ เป็นแรง คนโบราณโอ้สมัยโบราณ
กว่าจะได้ขึ้นมานะครับเป็นเม็ดข้าวกองไว้นะครับ ต้องใช้กำลังใช้แรง
อ่ะ โบราณโบราณ ต้องทำโบราณแล้วเพราะมันเป็นน้ำท่วมเลยเนาะ เข้ารถเกี่ยวไม่ได้ก็ทำเหมือนโบราณ
รถเกี่ยวเข้าไม่ได้อุปสรรคคือน้ำท่วม
เอามารวมใส่กันแล้วก็หนีบ หนีบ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 เอาไว้อย่าให้หลุด
เขาหนีบแบบนี้แหละครับสมัยโบราณเขาทำแบบนี้ครับ
หนีบ เอาไว้ครับ อันนี้ สมัยก่อนก็จะยาวกว่านี้ตอนนี้เคี่ยวได้แต่ยอดข้าวเขาเคี่ยวได้แต่รวงข้าว เพราะว่าน้ำมาท่วมเลยแต่รวง เกี่ยวไม่เมื่อวานเนี่ย ไปเกี่ยวแย่งเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำก็มากล้วยมิดมิดมิดไป ข้าวก็เริ่มจะหมด คนก็เรียกเกี่ยวจะหมดพอดีเกี่ยวไม่ทันน้ำเลย
น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ
น้ำขึ้นมาเรื่อยๆถึงคอเลย แย่งน้ำได้ไม่เยอะนี่ขนาดเท่านี้นะครับเท่าที่เห็น ว้าย ช่องพังแป็ปซี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยช่องพังแป็ปซี่ ฟาดเข่าตีเข่า เขมรก็บอกว่าโบะเสรา
บ่เศร้า
ภาษาเขมรภาษาสวยเท่าไหร่
บ่เศร้า
ภาษาเขมรโบะเสราภาษาเขมรโบะเสรา ภาษาสวยก็ว่ายังไง ฮึ คือปอล
ดีนะ
ภาษาลาวปก ฟาดเข่า ภาษาอังกฤษ
บุซ้อ บุซ้อ
ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร ภาษาอังกฤษก็บอกว่าไม่รู้ครับ
โอ้ยประจานี่เรียกเพลงแล้วเนาะเรา
โอ้ยมีแต่เพลเลยจิโร่ดูกากูเลย
โอ้
ไอ้รุยเจี๊ยพัง บอกพอปีดองรุยเอาเฮ้ย
ลิกมาเลยจ้า
หมดเฮ้ย
ตะคานกะลิ
อ่านลิกอ่ะ
ลิมา
แต่คันบ้านแต่คังเลอวะกี่จุกจน
เป็นกรมลิเฮ้ยจ้า
ผมเอาเฮ้ยเพลพังกรมกี่
โอ้ แบตเตอรี่
กดอบอนนเวีย
แบตเตอรี่โน10%
กดอบอนเปิดเวีย อบอน
เยอะเป็นตัวนี้ดิ
ฮะ
ไปเรื่อย ตัว
กดเฮ้ย
เตตัวเรื่อย
มีเตือนบ่
แบตเตอรี่
เอ็นเจ้าติดรถของเตอ เกลยายเตียวเก่งได้เด้ยายเตียวนี่
ตอนนี้ยายเตวยังไม่มาจาก
น้ำมูล
น้ำมูลเลยครับผม
กำลังไปแย่งน้ำอยู่
แย่งน้ำครับ
มุด
<laughs> มุดน้ำเอานะครับ
แย่งน้ำอยู่
มุดน้ำเอา น้ำเพียงคอ
มุดน้ำเอาไปแย่งน้ำเนี่ยครับแย่งเกี่ยวน้ำแย่งเกี่ยวข้าวไม่ใช่แย่งน้ำแย่งกับน้ำด้วยน้ำก็เอาด้วย น้ำก็เอาด้วยคนก็เอาด้วย
น้ำเขาสูงเพิ่มเรื่อยๆแต่ว่าคนน่ะ <laughs> ต่ำลงเรื่อยๆพอน้ำมันท่วม เอาดูนะครับ
เอารับทีเฮ้ย
ครับ
ประมาณนาทีเฮ้ย
นี่นะ
เดี๋ยวพอ
7
เจ็ดบอก
ครับ
รับ9 นาทีก็บัดเลย9 นาทีขึ้น
ดูคุณตาเขา โอ้โหออกแรงอย่างแรงเลยครับเนี่ย ข้าวเปียกน้ำเลยครับ ไม่ใช่ข้าวแบบว่าเอาขึ้นมาแบบว่า มันแห้งนะครับอันนี้
ข้าวเปียกด้วย
ข้าวเปียกนะครับเนี่ย ข้าวเปียกน้ำแล้วเอาขึ้นมาตากแห้งพอมันหมาดแล้วก็เอามา ทุบมานี่แหละครับ เวลาไปเกี่ยวก็มันไม่ได้เกี่ยวเอาเป็นมัดเป็นฟ่อนๆนะครับผมเพราะว่า
บอกว่า น้ำ
มัดไม่ได้มัน
เกี่ยวได้เลือด
เอาเฉพาะแค่อันนี้ครับ
แต่ยอด
เหลือแต่ยอดมันก็เลยไม่มี
เลือดแต่รวง เหลือแต่รวงข้าว
ที่ เหลือแต่รวงข้าว ไม่มีอะไรมัด <laughs> จะมัดก็มัดไม่ได้ก็ต้องแบบนี้แหละครับทุลักทุเลเหมือนกันแหละ เอาหัวชนปลายปลายชนหัวเลย แล้วขึ้นทุบเลยครับ
โอ้ยรวมที่ไว้จิ้วเด้อดิ
ประบูหน่อยปู
ฮะ
ประบูหน่อย
ก็ สวัสดีครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากช่องพังแป็ปซี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับก็ฝากช่องพังแป็ปซี่ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจด้วย โอ้พูดก็หอบนะครับฝาดข้าวพูดหอบด้วย <laughs> ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจเมตตาช่องเราด้วยนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะครับทุกท่านนะครับนี่เชียวบอกครับเชียวบอกกดเลย โอเค มือกล้อง กล้องปอด <laughs> บัดวีนมือเลย กล้องปอด
มอดเลยบน
นะ
เริ่มจะกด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 มือ
กดแบตเลยแบตเลย
แบตมอดเลย